สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ กลับมากับคลิปรีวิวค่ะ ตอนนี้ลูกค้าทุกท่านนะคะ
ใช่ครับ
อยู่กันที่ร้าน Thunderbike นนทบุรีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเรา 3 คนนะคะ
ครับ
ฟ้าค่ะ น้องเติ้ลนะคะ แล้วก็พี่ไทม์ค่ะวันนี้พวกเราจะพาทุกท่านมาชมสำหรับสาย
พี่ไทม์ครับ
Z900 ของที่ร้านนะคะลูกค้าคัดกันมามากกว่า
ใช่
10 คันให้ได้เลือกชมเลย ไม่ลีลาค่ะ ลูกค้าเดี๋ยวมาชมคันแรกกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ลูกค้าสำหรับเจ้าคันแรกนะคะ จะเป็นเจ้า KAWASAKI Z900 นะคะ SE ปี 2021 ค่ะ รถคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้น สภาพนี้ค่ะ พี่ๆเลขไมล์วิ่งมาที่ 2,000 กิโลเมตรนะคะ รอบเครื่องรอบคันเป็นสีน้ำเงินเทาดำค่ะ ลูกค้านะคะ สภาพสวยเลย ให้ดูชุดหน้าใหม่ๆแบบนี้ สภาพยางค่ะ พี่ๆ 2,000 กิโลเมตรแท้นะคะ มีติดแต่งในส่วนของกาดหม้อน้ำกันล้มค่ะพี่ๆครบเซตคันนี้มีไล่น็อตทองมาแล้วนะคะ เกือบทั้งคันเลย และที่สำคัญได้ท่อแต่งทรง N Spec แบบนี้เท่ๆไปพร้อมด้วยคันไหนชอบถูกใจนะคะทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ
ครับผมมาชมกับคันต่อไปนะครับผมยังอยู่กับเจ้า KAWASAKI Z900 นะครับ คันนี้เป็นปีใหม่ล่าสุดเลยของแต่งด้านหน้านะพี่จะเป็นชิวหน้ายกสูงสี smoke ครับ ครับผมลงมาอีกหน่อยครับพี่ จะเป็นการ์ดหม้อน้ำแต่งมีมาให้แล้วตรงรุ่นครับต้องบอกเลยว่าใสๆเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญนะพี่ดูที่ท่อเลย เป็น SC Project แบบ Slip On นะครับยังมี Crash Bar อยู่นะครับพี่ ยังมี crash ลดเสียงอยู่นะครับแล้วด้านท้ายจะเป็นเบาะแต่งแล้วนะครับพี่กระจกปลายแฮนด์แต่งมีมาให้แล้วครับผม แล้วก็ นี่นะพี่หลอกยางใสๆเลยหลอกยางครบๆแน่นๆเลยอย่างนี้เลยนะครับพี่
โอเคค่ะ มาดูในส่วนของคันถัดมายังอยู่ในคลาส Z900 นะคะ คันนี้จดปี 2022 ใหม่กว่าเดิมค่ะนะคะ เลขไมล์เพียง 6,000 กิโล ราคาเราเปิดจำหน่ายอยู่ที่ 279,000 บาทนะคะ คันนี้ได้กระจกแต่งทรง CRG ชุดหน้าใหม่ๆแบบนี้เช่นเดิมค่ะพี่ๆ สภาพยางนะคะ ลูกค้าเอาไปเลยที่ 90-95% นะคะ มีติดแต่งในส่วนของกาดหม้อน้ำ crash bar ค่ะ ลูกค้าเท่ๆแบบนี้เลย และที่สำคัญคันนี้ได้ท่อแต่งทรง aero นะคะ พร้อมท้ายสั้นแต่งไปเลยค่ะ ท่านใดชอบถูกใจสำหรับ Z900 สีดำคันนี้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาขอรายละเอียดได้เลยค่ะ
ครับผมมาชมกับคันต่อไปกับ Z900 คันสีดำนะครับ รถคันนี้นะพี่จดปี 18 ครับผมเลขไมล์เพียง 16,000 กิโลเท่านั้นราคาสดอยู่ที่ 199,000 บาทมาบอกราคาไปแล้วเรามาชมของแต่งกันบ้างพี่ ไล่ตั้งแต่ชุดหน้าเลยครับ ลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมีเป็นการ์ดหม้อน้ำแต่งมาแล้วนะครับพี่ ต้องบอกเลยว่าต้องมีทุกคันอยู่แล้ว และที่สำคัญนะครับ ชมรอบเครื่องเลยคือใสๆจริงๆครับ ท่อแต่งเป็น SC Project นะครับ ท้ายสั้นมีมาให้แล้ว ไฟเลี้ยวตาแมวมีมานะครับ กระจกแต่งปลายแฮนด์ก็มีมาแล้วครับ
มาดูในคันถัดมาค่ะลูกค้าอยู่ในคลาส Z900 เช่นเดิมเลยปี 2018 คันนี้เลขไมล์วิ่งมาที่ 22,000 กิโล ราคาขออนุญาตจำหน่ายอยู่ที่ 219,000 บาทนะคะ เห็นเจ้าคันนี้นี่ของแต่งแน่นๆเต็มทั้งคันเลยได้กระจกแต่งทรง CRG ค่ะลูกค้านะคะ ตัวกาดไฟหน้าก็สภาพขออภัยค่ะชิวหน้านะคะ ติดแต่งมาครบทั้งคันแล้วนะคะ นี่บางคนหน้าเป็นคาร์บอนเรียบร้อยแล้ว สภาพยางใหม่กริบเลยค่ะ มีในส่วนของกาดหม้อน้ำนะคะกันล้มค่ะ กาดเครื่องค่ะพี่ๆคันนี้ของแต่งจุใจแน่นอนนะคะ และที่สำคัญค่ะได้ท่อแต่งทรงโยชิมูระแบบนี้เท่ๆ และได้ในส่วนของท้ายสั้นแต่งเช่นเดิมเลย โอ้โหท่านใดชอบถูกใจนะ ราคา 200,000 ต้นๆเท่านั้น ชอบถูกใจ capture หน้าจอเลยค่ะ
ครับมาชมกับคันต่อไปนะครับ Z900 ครับผมจดปี 18 เลขไมล์เพียง 29,000 กิโลเท่านั้น ราคาซื้อสดอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับ มาฟังราคาไปแล้ว เรามาดูของแต่งกันบ้างพี่ คันนี้ได้ชิวหน้ายกสูงสี smoke นะครับ มีมาให้อยู่แล้ว แล้วไฟเลี้ยวเป็นของ GTR Evolution ครับพี่ ก้านเบรกก้านคลัตช์แต่งมีมา กระจกแต่งปลายแฮนด์มีมา มาครับ ลงข้างล่างจะเป็นการ์ดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่น KAWASAKI ครับผม นี่เลยที่โดดๆเด่นๆเลยตรงนี้เป็น crash bar กันล้มครับพี่สปอตไลท์มีมาให้ 2 ดวงซ้ายขวาครับ ท่อแต่งเป็นของ MF นะครับพี่ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ท้ายสั้นมีมาให้แล้วตูดมดมีมาให้แล้วครบๆเลยครบๆเลยครับพี่ครับผมมาชมกับคันต่อไปเลยครับ
มาดูในคันถัดไปค่ะ ลูกค้ายังอยู่ในคลาส Z900 SE คันนี้ปี 2018 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมาที่ 11,000 กิโล ราคาเปิดอยู่ที่ 229,000 บาทนะคะ คันนี้มีติดตั้งกระจกแต่งนะคะ มือคลัตช์มือเบรกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดหน้านะคะ ลูกค้ายังสภาพค่อนข้างสวย สภาพยางใหม่ๆค่ะ ลูกค้ากาดหม้อน้ำนะคะ มีติดตั้งจาก KAWASAKI มาเรียบร้อยแล้ว บวกในส่วนของ crash bar ค่ะ ลูกค้าเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยในส่วนของคันนี้นะคะ มีท่อแต่งทรง SC Project พร้อมท้ายสั้นแต่งเท่ๆแบบนี้ไปพร้อมด้วยนะคะ ท่านใดชอบถูกใจ capture หน้าจอทักเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับผมมาชมกับคันต่อไปนะครับ ของแต่งทุ่มๆล้นๆเลยกับเจ้า KAWASAKI Z900 SE นะครับ เป็นรถปี 18 ครับ ต้องชมที่เลขไมล์เลย เลขไมล์เพียง 3,000 กิโลเท่านั้นครับพี่ ราคาอยู่ที่ 200,000 กลางๆ 240,000ขออนุญาตครับ 259,000 บาทครับพี่มาชมชุดหน้าเลย นี่นะครับพี่ กระจกแต่งปลายแฮนด์มีมาให้แล้วครับผมการเบรกการคลัตช์มีมาที่สำคัญเป็นของ Brembo ครับพี่การสะบัด Hyper Pro พร้อมขาจับนะครับ นี่เลยชิลแต่งยกสูงสี smoke ครับพี่ชมมาข้างล่างนะครับลงมาข้างล่างนะครับเป็นการ์ดหม้อน้ำ KAWASAKI ตรงรุ่นครับผม นี่เลยขอท่อใสๆครับพี่ นะครับนี่เลยเป็นท่อแต่งทรง SC Project นะครับพี่ทรงกลวยต้องบอกเลยว่าลั่นๆเลยครับ ท้ายสั้นมีมาให้แล้วนะครับ กันรอยถังก็มีมาให้เป็นคาร์บอนนะครับหากสนใจ capture หน้าจอเลยครับไปชมคันต่อไปเลยครับ
มาชมที่คันต่อมาครับ คันนี้เป็น Z900 กระจกปลายแฮนด์แต่งครับ กาดหม้อน้ำแต่งเราก็มีให้นะครับตัวนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับ คันนี้ซื้อสดเพียง 229,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้น 19,000 บาทครับลูกค้า มาชมที่ของแต่งนะครับตัวนี้ แต่งแบบเต็มๆเลย ตัวนี้ slip-on เป็นไทเทเนียมครับลูกค้า ท้ายสั้นพับเราก็มีให้นะครับ ตัวนี้เป็นท้ายสั้นยัดซุ้ม
มาดูคันถัดมากันค่ะลูกค้านะคะคันนี้จะเป็นเจ้า Z900 SE ปี 2019 นะคะคันนี้เลขไมล์วิ่งมาที่ 16,000 กิโลราคาเราเปิดอยู่เพียง 239,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ได้ในส่วนของปลอกแฮนด์นะคะมีติดตั้งกันสะบัดครบเซตแบบนี้ให้คุณลูกค้าไปเลยนะคะชิวหน้าค่ะลูกค้าติดตั้งมาเป็นของแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะให้ดูสภาพยางค่ะลูกค้า 16,000 กิโลเมตรแท้เลยนะสภาพสวยๆเลยกับหม้อน้ำจาก KAWASAKI ค่ะลูกค้าพร้อมในส่วนของกันล้มจาก KAWASAKI ตรงรุ่นพร้อมๆด้วยนะคะคันนี้ได้ท่อแต่งทรง JP Racing ค่ะพร้อมท้ายสั้นติดแต่งให้คุณลูกค้าครบๆแบบนี้ไปพร้อมด้วยชอบถูกใจยังไงเข้ามาคุยรายละเอียดหน้าร้านได้เลยนะคะ
ครับผมมาชมหัวคันต่อไปนะครับผมเลขไมล์ถูกใจราคาถูกจองแน่นอนครับพี่เป็นกับเจ้า KAWASAKI Z900 SE ครับผมเป็นรถจดปี 18 ครับเลขไมล์เพียง 26,000 กิโลเท่านั้นแหมชมราคาสิครับพี่ 200,000 ต้นๆเท่านั้นต้องบอกเลยว่าราคาขนาดนี้ของแต่งขนาดนี้ควรโดนจองครับนี่เลยครับไปดูชิ้นแรกเลยครับพี่ขออนุญาตครับไปดูชิ้นแรกเลยครับเป็นชิวหน้านะครับพี่ ครับผมกระจกแต่งปลายแฮนด์มีมาให้แล้วนะครับ ครับผมลงข้างล่างอีกหน่อยจะเป็นกาดหม้อน้ำแต่งตรงรุ่น KAWASAKI นะครับนี่ที่สำคัญเป็นท่อ Full System ของ ไดโวนะครับพี่ไทเทอย่างนี้เลยม่วงๆแบบนี้เลยลุ้งๆแบบนี้เลย นะครับท้ายสั้นมีมาให้แล้วไฟเลี้ยวแต่งตาแมวครับพี่ตูดบดมีมา ต้องบอกเลยว่าครบๆเลยครับคันนี้
โอเคค่ะ วันนี้นะคะพาพี่ๆทุกท่านมาชมสำหรับคลาส Z900 นะคะคัดกันมาจุกๆเลยค่ะพี่ๆนะคะ
Z900
แอบฝากกระซิบโปรโมชั่นนิดนึงค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ เรามีโปรในส่วนของฟรีนะคะค่าจัดไฟแนนซ์นะคะให้คุณลูกค้าทุกคันทุกรุ่นทุก
ค่าจัดไฟแนนซ์ครับ
CC เลยนะคะ หรือท่านใดสนใจจะจบเงินสดพวกเรามีส่วนลดให้ทุกคันและแถมโปรโมชั่นส่งฟรีทั่วประเทศให้คุณลูกค้าพร้อมๆด้วย
ใช่
เอาเป็นว่าชอบถูกใจยังไงทักหาพี่ทามน้องเติ้ลฟ้าได้เลยนะคะ พวกเรายินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้า วันนี้อาจจะฝากกันไว้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปรีวิวหน้านะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ